สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่วัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อันนี้วัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ไปค่ะ ไปดูข้างหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตค่ะ จะเป็นรูปองค์ใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เรากี่โมงแล้วนะคะ เราจะ
ประมาณ5 โมงครับ
ตอนนี้ประมาณ5 โมงนะคะ อากาศก็จะออกครึ้มๆเย็นๆหน่อยค่ะ แต่ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศกำลังเย็นๆค่ะ ไปค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทอดกฐินค่ะ อันนี้เป็นวัดสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับลาดลี ข้างบนเลยค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ
ขึ้นไปไม่ได้นะจ๊ะ
เรามานมัสการนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านขวาเป็นสมเด็จพระจารย์โตนะคะ ไปค่ะ
ไปเราไปกัน
มามี มามี มามี
ไปเร็ว มีแกะด้วย
เฮ้ยแม่ขึ้นรถ
แกะเต็มเลย
ข้างในค่ะ ด้านนี้ เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพรหมรังสีอยู่ด้านบนเลยค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดนี่ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอด นี่นะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ อันนี้ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ดีดีชั่วใจทำไว้ใจย่อมรู้นะคะนี่คติสอนนะคะ ด้านในค่ะ
วัดตาลเจ็ดยอด
วัดตาลเจ็ดยอดค่ะ จะมีรูปปั้นต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ในวัด มีพระสังกัจจาย มีพระพรหมพระพิฆเนศ ด้านในค่ะ และทางด้านนี้นะคะ ทางขึ้นวัดนะคะ ขึ้นทางนี้ก็ได้นะคะหรือทางข้างหน้าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นตาลเจ็ดยอดจากคำบอกเล่าจากผู้ที่เคยเห็น อันนี้เป็นรูปจริงนะคะ ต้นตาลแล้วก็มีเจ็ดยอดรูปถ่ายเอาไว้ สมัยโบราณเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นตาลและมีเจ็ดยอด ด้านใน นี่ค่ะทางขึ้นวัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อมีไอ้ไข่ มีเทพทันใจ หลวงปู่ดู
ยังไงที่แตะมืออ่ะที่เอาหน้าผากจี้อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ หลวงพ่อทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิทธิกริยาคาพาเทศทันใจโสโสมามาจิตตภาวะมาลาภะกะพุทธันสัง สาธุให้ลูกร่ำรวยมีความคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะสาธุสาธุสาธุ อันนี้ของฝากค่ะ จากประจวบนะคะ สับปะรดค่ะ สับปะรดกวน สับปะรดกวนนะคะ นี่ของฝากค่ะ หลวงพ่อ อ๋อ นี่ไงของฝากร้านสุนี ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ของฝากค่ะ ก็มีของดงของดองนะคะ เสี่ยงทายค่ะลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้นั่งชิลๆบรรยากาศวัดนะคะ นี่ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอด บริเวณจอดรถกว้างขวางนะคะ จอดได้หลายคันอยู่ค่ะ ไอ้นั่นไง สับปะรดน่ะ สับปะรดกวน ด้านในนะคะ เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ด้านในค่ะ ด้านในนะคะ เป็นน้ำมนต์นะคะ บูชาตามกำลังศรัทธาได้นะคะ ด้านในนะคะ เป็นสมเด็จ พุทธจารย์โตค่ะ ด้านในค่ะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลองมานะคะ อ๋อแม่เอาไปแล้วค่ะ แม่เข้าไปแล้วจ้ะ จ้ะ
มากระทัวร์ครับ มากระทัวร์ครับ ครับ กลับบ้านได้นะ
นะ
น้ำมนต์กลับบ้านได้
อ๋อแม่เอาไปแล้วนะ
ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
อืม
แจกฟรีเอาไปแจกเพื่อนๆก็ได้นะคะ เพราะเรารณรงค์ให้เด็กสวดมนต์กันนะคะ
ครับ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บมันเข้ามาเยอะเพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์พุทธมนต์ถ้าใครไม่ทดลองก็ไม่รู้นะคะทำให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะ
เอามาแล้ว
ลูกจะเอาไปแจก
ต่อยกับมันเลย เนี่ยมันจะต่อยอะต่อยมันเลย
ใจหมี จุ้ง
นี่เราพาชมนะครับ
ด้านในค่ะอันนั้นเป็นพระพิฆเนศค่ะ
พาชมวัด อะไรนะวัดตาลเจ็ดยอดใช่ไหม
วัดตาลเจ็ดยอดค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โดเรมี่โดเรมอน
<laughs> โดเรมอนและโดเรมี่ อันนี้พระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศนะคะพาหนะคือหนูค่ะ
หนูพระพิฆเนศขี่หนู
โอมศรีกายะขอให้ลูกสำเร็จทุกสิ่งทุกประการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดังใจที่ นี่ค่ะวัดตาลเจ็ดยอด บริเวณจอดรถกว้างขวางนะคะ จอดได้หลายคันอยู่ค่ะ